ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวหมู่บ้านตำมะลังนะครับ กำลังขับรถไปดู สถานที่นะครับ เป็นบ้านทรงไม้ไทยนะครับผม นี่เลย ไปครับเราเข้าไปชมในตัวบ้านทรงไทยกันนะครับ ที่นี่ก็ เป็น ฝั่งหนึ่งของ จังหวัดสตูลนะครับ นี่เลย ไปครับเราไปชมในตัวบ้านทรงไทยนะครับบ้านทรงไทยโบราณนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านของตำมะลังนะครับผมจากเมื่อวานที่ได้ขับรถนะครับถ่ายจากมุมสูงตอนนี้ก็มาถ่ายจากมุมด้านล่างในตัวของชนบทนะครับในตัวหมู่บ้านของ ตำมะลังนะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูตัวบริเวณรอบบ้านกันนะครับเป็นบ้านทรงไทยนานแล้วนะครับและเดี๋ยวไปถามคนเฒ่าคนแก่กันครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอไม้คล้ายๆนะ แต่ว่านั่นแหละมีอันนั้นอ่ะ มันจะเห็นหรือเปล่า
ไม่ได้แม่
จะดีไกล ปะหวาอะไรอย่างเงี้ย
แก่ละ
อ่านี่เลยครับผมโต๊ะนะครับโต๊ะแนะโต๊ะแนะนะครับผมอยู่บ้านหลังนี้มาน่าจะหลายปียี่สิบปีได้ไหมเกินแล้ว
ห้าสิบได้
ห้าสิบได้แล้วอืมอันนี้เป็นบ้านอ่าเดิมเลยนะครับใช่ไหมบ้านเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเหรอ
ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ
ไม้ใหญ่
ตำมะลัง
ตามมาลัง
ตำมะลังโต๊ะ โต๊ะพอจะ รู้ประวัติไหมทำไมถึงชื่อตำมะลัง ทราบไหม ฮะทำไมทำไมถึงชื่อตำมะลังพอจะทราบ
ตำมาลังงั้นอย่างนี้ตำมาลังงั้นเอ่อ มีชาวอินโดนีเซียแหละเขามาค้าขายแล้วก็ทีเนี้ยเขาอะผูกนกอินทรีไว้ กับต้นไม้
อ๋อ
แล้วก็พอเพื่อนเขามาเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาสัญลักษณ์ก็คือว่ามีนกอินทรีผูกที่ต้นไม้ คือตำบัดตำบัดแปลว่าผูก
ก็คือมีชาวมาเลเซียมาที่นี่เหรอ
อินโดค่ะ
อ๋อชาวอินโดชาวอินโดนีเซียพานกอินทรีมาด้วย
ใช่ ใช่
พานกอินทรีมาผูกไว้ที่ต้นอะไรนะ
ที่ที่ไม้ที่ไม้แล้วก็เหมือนกับว่าพอมีคนมาก็จะให้สัญลักษณ์ว่าที่นี่คือคือตำมะลังเขาอยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ที่มาที่ไปใช่ไหม
อ่าแต่ว่าที่มาที่ไปคือว่าตำบัดนั้นแปลว่าผูก
อ๋อตำบัดแปลว่าผูก
แล้วก็ลัง อ่าแล้วก็ลังก็คืออินทรี
ลังอ๋อลังก็คืออินทรีเหรอ
ใช่
ลังก็คือนกอินทรี
ภาษามาลายูก็คือบูรงลัง
อ๋อภาษามาลายูบุรงลัง
เอ่อ
ตัมบัสนกอินทรี
ตำบัดลังแล้วก็เพี้ยนมาเป็นตำมะลัง
อ๋อเพียงเป็นตำมะลัง
ค่ะ
อืมแบบนี้นี่เองนะครับผมตำมะลัง แต่ว่าตอนนี้มีสะพานนี้ขึ้นมาก็ <laughs> สะดวกใช่ไหม
ค่ะ
<coughs> มีสะพานนี้ขึ้นมาเดินทางสะดวกใช่ไหม
ใช่สะดวกแต่ก็น่าจะวุ่นวาย
จอ <laughs> จากเมื่อก่อน
จากที่ว่าสงบขี่เรือบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยใช่ชิลๆอันนี้กลายมาเป็นสะพานละ
ใช่ไหม เออ ไม่เป็นไรถือว่าให้โต๊ะได้รับชมของใหม่ๆบ้าง
ค่ะใช่เพราะว่าโต๊ะนั้นอยู่รุ่นปลายปลายของญี่ปุ่น
<laughs> อ๋ออยู่รุ่นปลายๆของญี่ปุ่น
สงครามญี่ปุ่น ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ใช่มาคนเดียว คนแรกก็มาหลายคนแล้ว ที่โมโกก็มา
<laughs>
อ๋อโต๊ะคนที่นี่เลยครับเดิมเกิดนี่เลยครับ
ใช่ใช่โต๊ะเป็นคนที่นี่แต่ว่าบ้านเกิดก็อยู่ที่กะลัมปะตูก็คือตำมะลังแหละแต่เป็นหมู่หนึ่ง
อ๋อ
หมู่หนึ่งนั้นที่ตัวเองขับรถผ่าน อ่าเขาเขียนว่าท่าส้มอ่ะ
อ๋อครับผม เออ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้
นี่แหละครับก็คนเฒ่าคนแก่นะครับอยู่อาศัยที่นี่มาก็
น่าจะอายุมาก
อ่า
อายุมากสุดละ
เป็นร้อยปีแล้วนะครับผมเกือบจะร้อยปีก็ขอให้โต๊ะอยู่จนถึงร้อยปีนะครับกับบ้าน กับบ้านหลังนี้นะครับบ้านแห่งความสุขนะครับลูกหลานกลับมา โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะครับผม
มีบ้านโบราณอี
ใช่อันนี้บริเวณในบ้านนะครับ
ภูลำแพนอะที่ว่ามีหิ่งห้อยอะ
ลำพูที่ว่ามีหิ่งห้อย
ใช่แต่อันนี้เป็น
อ๋อหิ่งห้อยไปเกาะนั่นเหรอ
ใช่ใช่แต่อันนี้เป็นลำแพนมันคล้ายๆกัน
อ๋อต้น อ๋อลำแพน
ตระกูลเดียวกันใช่
ต้นต้นไหนนะ
ได้ค่ะต้นนั้นต้นใหญ่อะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ลำแพน มันเป็นลูก
ลำแพน
แบบ เปรี้ยวๆนะเขาเอาไว้กิน
ต้นลำแพนนี่เหรอ
นั่นนั่นที่สูงๆอ่ะอยู่ใกล้ใช่
อ๋อที่สูงสูงลำแพน พอแอนอแพน ต้นลำแพนที่มีหิ่งห้อยชอบมาเกาะ มันคล้ายคล้ายๆกัน อ๋อต้นนี้
ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่า พี่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขา
ลูก ลูกมันมันมันเปรี้ยวหรือเปล่า
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ๋อนี่คือลูกลำแพนนะครับผม
แต่ว่าแต่ว่าเขาอ่ะ เอ่อเรียกลำพูเนาะ
อ๋อลำพูนลำแพนอ่าอ่าอ่า
ก็ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองไป search เน็ตก่อน
หายากเลยใช่ไหมน่าจะหายากเลยแหละผมว่า
อ่า ก็ที่ตำมะลังงั้นในหมู่บ้านก็มีแค่สองบ้านอะที่ปลูกแล้วมัน
อ๋อ มีแค่สองต้น
ปกติมันจะอยู่ในป่า
อืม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 นี่ครับใครเคยเห็นบ้างครับผมลูกลำพูนหรือลูกลำแพนนะครับต้นแบบนี้นะครับ ต้นไม้หายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ มันเป็นต้นป่าชายเลน
ที่นี่ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
ตำมะลัง
ตำมะลังเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตำมะลังเลยนะครับผม
อันนี้อยู่ในเขตบ้านตำมะลังเหนือ
อ๋อ แล้วก็นู่นตัวสะพานที่ผมถ่ายเมื่อวานนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า บ้านสงบน่าอยู่ครับผม ไป ไปถ่ายที่อื่นกันต่อ โอ้บ้านนี้น่าจะอยู่หลายร้อยปีแล้ว
บ้านอยู่ดี
ใช่
นามสกุลค่ะ
อ๋อนี่นามสกุลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นามสกุล
นามสกุลอยู่ดีค่ะ
นามสกุลอยู่ดีนะครับ บ้านเลขที่แปดสิบสองอืมโต๊ะนะครับก็อายุเก้าสิบกว่าแล้วนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปถ่ายที่อื่นกันต่อครับผมเราก็ขับรถมาเจออีกหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านอายุประมาณร้อยกว่าปีนะครับผมร้อยยี่สิบปีได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูบริเวณ ใกล้ๆกัน ไปดูกัน <coughs> ดู ดูกะกะสมัยก้มกะเจ้าของบ้านเหรอครับ
Yo
อ๋อ
นั่งก่อน
ทรงนี้เหลือกี่หลังได้ในตำมะลัง
สามหลังหรือว่าสี่หลังไม่รู้
อ๋อ ก็คือ
แต่ว่าบ้านจึงกี้ใกล้มัสยิดเก่านั้นจะเป็นหลังหนึ่ง บ้านวัวโป้ได้หลังหนึ่งบ้านเราหลังหนึ่ง สามที่สี่มันเอาทุเรศแล้วกัน
อ๋อกะกะเกิดที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่
เกิดที่นี่เลย
อืมดูลูกโมโก แต่เดี๋ยวนี้อย่าไปซื้อเลยเม็ดหนึ่งก็กี่บาทแล้วถึงร้อยกว่าเลย
อ๋อแต่นี้เขาอาศัยร่วมกันกับแพะได้นะแพะเดินได้คนก็เดินได้ <laughs> เรือออกเล
ก็อะไรนะ
ฝั่งนู้นก็เป็นแพอะไรนะเขาเรียกแพหลวง
แพหลวง
นู้นก็เป็นสะพานนะครับที่เราขับรถ ถ่ายเมื่อวานนะครับผม
ไอ้นู้นเรือคาโก้บรรทุกรถ
ไหนเรือที่ว่าทุกรถ
นู่นไปแล้วลำหนึ่ง
อ๋อเราคือต้องขึ้นจาก
ใช่ขึ้นจากท่าแพหลวงอืม
เรือนู้นเมื่อก่อน
บ้านกลางบ้านเหนือบ้าน
นี่ถ้าไม่ถ้าไม่มีสะพานนี้ก็คือยังใช้ชีวิต
ใช่
แบบเดิม
ใช่
ใช่ไหม มีปลาแม่นี่ ได้ได้ปลาอะไรบ้างวัยรุ่น
ได้ปลา
อ๋อนี่เหรอ
เจ็บ
อ๋ออันนี้ปลาอะไรเขาเรียก
ปลาปลาบ้านครับ
ปลาข้างปานไหม
มาข้างบ้าน
ปลาข้างปาน ปลาข้างปาน แล้วก็ปลาหนาม แล้วก็ปลากระทงนะครับ น้องๆจากตำมะลังใต้ นะครับผม นี่คือวิถีชีวิตของ ที่นี่นะครับ โอ้มีหอยด้วยหอยนั้นกินได้ไหม
นี่กินไม่ได้ครับ
อ๋อกินไม่ได้ <laughs> ตกปลาอ๋อใช้ตกปลาเหรอ อ๋อนี่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เอาเอาไปทำอะไรนี่ปลานี่
แกงส้มครับ
แกงส้ม ทอดกระเทียมได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ แล้วเอาไปเป็นเหยื่อต่อได้ไหมตกปลากระพงได้ไหมปลานี้
ปลานี้เอาไปดกปูได้
อ๋อ
ดักปูได้
นู่นติดขึ้นไปแล้วนู่นนู่นสดๆเลยครับ อ่าไหนไหนเอาไม้เอาไม้บังดูหน่อยโอ้ปลาเยอะนะ ปลาหนาม ที่นี่เรียกปลาอะไร ปลาหนามกันใช่ไหม
มันนี่ปลาตัด
สดๆเลยนะครับผมจาก คลองตำมะลังนะครับแล้วก็ด้านหน้านู้นก็จะออกไปสู่ทะเลอันดามัน โอเคหากินต่อไปวัยรุ่น
โคตรอยาก
ไหนหลังนี้ใช่ไหม นี่เลยครับผม มีลำไยด้วย ตัวบ้านเก่านะครับผม บ้านอายุหลัง ร้อยกว่าปีหรือเกือบร้อยปีนะครับก็ยังมี ให้ชมอยู่นะครับผม บ้านทรงเก่า โอเคไปกันต่อนะครับ ก็จากตัวอาคารของบ้านนะครับผม ดูจากสีไม้แล้วนะครับ คือนานจริงๆนะครับผมน่าจะอยู่มา หลายชั่วรุ่นลูกชั่วรุ่นหลานแล้วนะครับผมบ้าน หลังนี้นะครับ ที่นี่ก็อยู่ใกล้กับ ปากน้ำนะครับตำมะลังซึ่งปากน้ำตรงนี้นะครับจะเป็นสายคลองนะครับ ที่อุดมสมบูรณ์ทรัพยากรทางด้านธรรมชาตินะครับมีปลานะครับ ต่างๆนะครับเป็นปลาสองน้ำนะครับที่อาศัยอยู่ในสายคลองตำมะลังแห่งนี้ชาวบ้านก็ อาชีพหลักก็คือ เดินเรือออกเรือกันนี่แหละครับ ก็ออกจากท่าปากน้ำนะครับ ตรงหมู่บ้านนี้ไป ทะเล อันดามันนะครับผม ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตในการทำประมงกันนะครับ แล้วก็บ้านสไตล์เก่าแก่แบบนี้นะครับ บ้านทรงไทยเก่าแก่แบบนี้จะหาชมได้ยากแล้วนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็คลิปนี้พาทุกคนมา รู้จักหมู่บ้านตำมะลังกันไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ